สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็ มาที่ไร่กาแฟเนาะเดี๋ยวผมจะมาเก็บ จะพาไปเก็บของดีชนิดหนึ่งเนาะเขาเรียกว่า เครือสาวหลง เครือสาวหลงมันคือว่ามันเป็นชื่อของชื่อคำว่าเครือสาวหลง ไม่ใช่ว่าใส่เก็บแล้วมันเป็นสาวมันหลง หรือสาวชอบนะครับ มันเป็นชื่อมันเป็นแบบนั้น มันเป็นวัตถุมงคลมันเป็นเครือ ชนิดหนึ่งคล้ายๆเส้นผมนะครับ เส้นผมคนเราแต่ว่ามันใหญ่กว่าเส้นผมอยู่ในป่านี้นะครับ เนี่ยอยู่ในป่า นะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเก็บกันเนาะ ว่าเป็นไม้มงคล ส่วนมากเขาจะเอาไปไว้เปรียบอะไรนะ ค้าขายไว้เอาไว้ที่คนค้าขายตำส้มตำหรืออะไรเกี่ยวกับค้าขายหน้าร้านเอาไว้ในข้างหน้าร้านนะครับ ทำให้คนหลงคนชอบมาซื้อข้าวของบ่อยๆประมาณนั้นทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงเนาะว่าเราจะเก็บได้ที่ไหน อันนี้เป็นครั้งแรกครับทุกคนที่ผมได้เจอเครือสาวหลงในป่านี้ ส่วนมากจะหาไม่เจอส่วนมากจะหาไม่ค่อยเจอแล้วส่วนมากแบบมันเล็กเกินทุกคนดูเส้นผมเราดิใหญ่กว่าเส้นผมเราหน่อยเดียว แต่มันอยู่ในป่ามันมีรากมันมีต้นเหมือนต้นเครือชนิดหนึ่งโอเคไปดูกันทุกคน นี่ทุกคนนี่ อันนี้คือเขาเรียกเครือ สาวหลง นี่ทุกคน นี่นะที่นะทุกคนมองแทบไม่เห็นเลยทุกคนดีๆเห็นไหมเห็นไหมนี่นี่นี่ นี่ฮะทุกคนมองแทบจะไม่เห็นเลย แต่ผมตาผมดีมากเลย <laughs> นี่ทุกคนนี่เห็นไหม นี่ใส่นี่ก่อนเดี๋ยวทีนี้จะเห็นนะทุกคน อันนี้คือเครือสาวหลงครับ มันอยู่ในป่าเนี่ยนะครับ ทุกคนนี่ มันเป็น เขาเรียกพูดง่ายเขาเรียกอะไรอย่างหนึ่งเขาเรียกว่า เส้นผม เจ้าป่าหรือเส้นผมเจ้าที่เจ้าป่าเนี่ยครับ นี่ครับนี่เห็นไหมทุกคนนี่เส้นกระติ๊ดหนึ่งดูดีๆนะทุกคนนี่นี่นี่ เนี่ย นี่เอาไว้เผื่อ คนอื่นชอบเผื่ออื่นก็ให้ไปทางวัดทางวาไปทำเกี่ยวกับวัตถุมงคลเนาะผมก็เก็บอย่างนี้แหละทุกคน เป็นครั้งแรกทุกคนเนี่ยนี่ นี่ครับเยอะแยะทุกคนนี่นี่นี่ นี่ทุกคนนี่ เห็นไหมเห็นไหมนี่มองเห็นไหมเนาะ นี่ครับเครือสาวหลงทุกคน ผมเองก็เพิ่งเคยเจอนะเนี่ยครั้งแรกเลยเกิดมาเนี่ยครับทุกคนมาเก็บเครือสาวหลงเนี่ย ก็ไม่เคยได้เก็บกับเขาหรอกไม่เคยเห็นว่ามันอยู่ที่ไหน เมื่อก่อนก็เห็นได้อยู่ในรังนกเนาะรังนกพวกลูกหัวจุกพวกนี้นะทุกคนแต่ที่นี่เยอะมากทุกคนดูดิ นี่เพียบเลย นี่ทุกคน นี่ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวพาเก็บ ทุกคนนี่นี่นี่ อันนี้รอยเท้าผมเหยียบนะมีแต่รอยเท้าผม ตัดแต่งต้นกาแฟเนาะปรับที่อะไรเนาะ ปรากฏว่ามันอยู่ แถวๆนี้ทุกคนดูนี่แถวรอยเท้าผมเองดีนี่เพียบเลยนี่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 ดูดิโอ้เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยว่าต้นมันเป็นแบบนี้มันมีรากด้วยทุกคน เนี่ยเครือสาวหลง เดี๋ยวจะเอาไปเก็บไปให้เผื่อใครเขาอยากได้เนาะ ไม่ใช่ว่าเก็บไปแล้วมีเมีย สาวลงไม่ใช่แล้วไม่งั้นผมคงมีไปแล้ว <laughs> โอ้เก็บยากจริงๆทุกคน นี่ได้เยอะอยู่นะได้เยอะอยู่นะ นี่เพียบเลยโอ้ เก็บใส่อย่างนี้ทุกคนเพราะว่ามีอะไรใส่เราไม่ได้เตรียมตัวมาเนาะ ทุกคน ทุกคนเคยเห็นแบบนี้ไหมครับเครือสาวหลงไหมแบบธรรมชาติแบบนี้อันนี้เราเก็บ อันนี้ก็ผมเองก็ครั้งแรกเหมือนกันครั้งแรกในชีวิตที่เจอแล้วเก็บจากธรรมชาติเลยนะเก็บจากต้นว่าต้นมันอยู่ยังไงนะทุกคนนี้มาดูกันอีกเห็นไหมทุกคนนี่เห็นไหม นี่ต้นเล็กๆนี่ไหมทุกคนมองเห็นไหมนี่ แทบจะไม่เห็นทุกคนนี่มันใหญ่กว่าเส้นผมหน่อยเดียว เขาเรียกเส้นผมเจ้าป่าทุกคนนี่ เห็นไหม เนี่ย นิดนึง ทุกคน นี่ได้เยอะอยู่นะได้เยอะอยู่นะนี่ โอ้เยอะอยู่ได้ทุกคนเนี่ย เก็บยากทุกคนมันเส้นมันเล็ก เนี่ยทุกคน โอ้โหเละตุ้มเป๊ะเลยตรงเนี้ย มันจะรอยเท้าผมนั่นเลย โอ้โหพี่นี่ นี่ทุกคนนี่เด้ นี่ เนาะ เยอะทุกคน โอ้มันขึ้นแบบนี้เหมือนกันทุกคนนี่มองดีๆนะมันเยอะอยู่นะนี่ถ้าเรามองดีๆนะ ตั้งใจมองดีๆเราจะเห็นทุกคนถ้าตั้งใจมองดีๆมันจะอยู่แถวๆนี้แหละ มันเล็กเกินดูดิ มันไม่ค่อยชัดว่าถุงมือก็เปื้อน โอเคเดี๋ยวเอาถอดถุงมือก่อน นะ ผมไปถอดถุงมือแล้วนะ ถุงมือผมก็มอมแม่มนเขาเก็บ ทำสวนแล้วก็เละตุ้มเป๊ะถุงมือผม ไหนครับพี่เปล่า คนนี่ ทุกคน ของมงคล นี่ทุกคน มันมีรากเหมือนกันนั่นนี่ มันพันกันนัวเนียมกันนั่นเนี่ย โอ้ยนี่ทุกคน นี่เห็นไหม นี่ เยอะอยู่นะทุกคนนี่ ทุกคนเพิ่งเคยเห็น เก็บนี่เยอะแยะ เราต้องใจเย็นๆทุกคนมันจะมองเห็น ใจเย็นๆมันใหญ่กว่าเส้นผมเราหน่อยเดียวเอง ทุกคนนี่ เยอะอยู่นะนี่ถ้าเก็บไว้จริงๆได้เยอะนะเนี่ย นี่ทุกคนแต่เยอะอยู่นะเนี่ย นี่ มันจะมีสีส้มกับสีดำมันทุกคนอันนี้มันมีสีส้มอันนี้มันมีสีดำสีดำอย่างเดียว เกิดมาเพิ่งเคยเจอทุกคน ครั้งแรกแล้วเนี่ยแปลกเลย นี่ทุกคนเห็นไหม เนี่ยผมมีแต่รอยเท้าผมเหยียบเท่านั้นเลยนี่รอยมันเหยียบ ผมขูดนี่มันขึ้นมามันเครือเป็นเครือนะนี่ ดูดิมันขึ้นมานี่ก็ใช่นี่ เป็นเครือยาวเกาะแถวนี้นี่ ส่วนมากน้องหัวจุกจะไปทำรังนะทุกคน นี่ เยอะมากเลยทุกคนที่ นี่ทุกคน นี่ เป็นของมงคล นี่ทุกคนมันเป็นความเชื่อนะทุกคนเนาะ ผมก็เก็บไปแบบนั้นแหละเก็บเผื่อให้คนอื่นคนเขาขอก็มี นี่ทุกคน มันมีเยอะอยู่นะเยอะอยู่นะ เพียบเลย โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็เก็บ ได้เยอะแล้วทุกคนดูดิทุกคน เยอะอยู่นะนี่ เป็นเครือสาวหลง ชื่อมันเป็นอย่างนั้นทุกคนมันเป็นวัตถุมงคลชนิดหนึ่ง มันเป็นคล้ายๆเส้นผมเราแหละแต่เส้นมันจะใหญ่นิดนึงเหมือนเส้นผมเลยทุกคน หรือบางคนเขาเรียกว่าเส้นผมเจ้าป่าอันนี้เขาเรียกเส้นผมเจ้าป่าทุกคน หรือเรียกยังไงก็ได้มันเป็นวัตถุมงคลเนาะ เก็บไว้เผื่อคนเขาต้องเอา เพราะบางที่ก็สั่งว่าถ้าเจอก็เก็บไว้ให้เขานะทางวัดนะครับ เผื่อเขาไปทำวัตถุมงคลเนาะทุกคน ถือว่าช่วยกันไป ครับเยอะแยะเลยที่นี่ครับ นี่ ดูดิเหมือนเส้นผมเลยทุกคน แต่ผมก็ จะไม่เก็บแล้วทุกคนจะทำงานต่อแล้วแล้วก็วันหลังค่อยมาเก็บทำคลิปดีๆเนาะแล้วก็วันนี้ก็ไม่ค่อยสะดวกเก็บได้แค่นี้ก็พอรู้ว่ามันเป็น ไอ เครือสาวหลงหรือ เส้นผมเจ้าป่าเนาะแล้วแต่จะเรียกกันมันก็เรียกแบบนั้นเนาะทุกคนโอเคทุกคนยังไงถ้าคุณชอบ คลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe ผมด้วยนะครับครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ